สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจเจอีกเช่นเคยนะคะ ช่องเจเจ้ บอลเต็ง วิเคราะห์บอลทีเด็ดฟุตบอล ที่จะพาพี่ๆนักลงทุนทุกท่านไปสู่ความรวยความปังในทุกๆวันกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจเจด้วยนะ สำหรับคู่แรกของวันนี้นะคะ เป็นบอลไทยลีก ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ PT ประจวบ FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาที่ 1 ของตารางเลย แต้มสะสมอยู่ที่ 42 แต้ม แข่งทั้งหมด 19 นัด ชนะ 13 นัด เสมอ 3 แพ้ 3 ได้บวกไป 32 ประตู และเสียไป 11 ประตู ส่วนทาง PT ประจวบ FC นะคะ อยู่ในอันดับที่ 15 มีแต้มเพียงแค่ 14 แต้ม แข่งไปทั้งหมด 19 นัดเช่นกัน ชนะแค่เพียง 3 เสมอ 5 แพ้ไปถึง 11 และได้บวกประตูเพียงแค่ 17 ประตู เสียไปถึง 29 ประตูเลยนะคะ ส่วนสถิติการพบกันทั้งหมดของทีมนี้พบกันทั้งหมด 5 นัด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะไปทั้งหมด 4 นัดรวด PT ประจวบไม่ชนะเลย และเสมอแบ่งแต้มกันไป 1 นัดจ้า มาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันนะคะ ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มาชาทาดะ กุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพิ่งโดนหยุดสถิติชนะรัวในแล็ก 2 หลังเกมล่าสุดบุกเสมอโปลิศเทโร FC 2-2 ในเกมตกค้างนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมนี้ทีมหมดสิทธิ์ใช้งานเลบินชูลากาแนวรับทีมชาติอิรักที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ 4 ใบ ขณะที่อายุบมาซิก้า ปีกรุกทีเด็ดจากเคนยายังต้องลุ้นเช็คความฟิตอีกครั้งหลังจากเกมล่าสุดไม่มีชื่อลงสนาม ส่วนธีราทรบุญมาทัน สุภโชคสารชาติ สุภชัยใจเด็ด รวมถึงโจนาธานโบลิเก้ พร้อมออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงในเกมนี้ค่ะ ส่วนทางทีม PT ประจวบ FC อิสระศรีทโล กุนซือ PT ประจวบ FC ที่จะได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าหลังเคยคุมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุด B ลุยศึกไทยลีก 4 โซนอีสานที่ผ่านมา เกมล่าสุดบุกชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไป 3-2 โดยเกมนี้จะไม่มีชินวัตรวงชัย แข้งเกมรับที่สะสมใบเหลืองครบ 8 ใบ รวมถึงยังติดสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์ด้วย โดยยังต้องเช็คความฟิตของฟิลวัตซุนนี่และแพทริก ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก โดยขวัญชัยสุดล้อมฝาแฝดอักษรศรีประสิทธิ์จันทุ้มและวิลเลนโบต้าพร้อมบัญชาการในเกมนัดนี้ค่ะ จะเป็นของคู่นี้นะคะ เจเจคิดว่าบุรีรัมย์มาตรฐานสุดยอดนะคะในนัดนี้ แล้วก็อยู่ในถิ่นตัวเอง และยิ่งมาเจอกับทีมที่ผูกปีชนะ มีพลาดแค่เพียงเสมอ ครั้งเดียวเท่านั้นจาก 7 เกมหลังสุดที่พบกันมา นัดนี้นะคะ ทางเจ้าถิ่นไม่น่าพลาดและน่าจะยิงถึง 2 เม็ดได้อย่างต่ำไม่ยากเลยค่ะ ส่วนคู่ที่ 2 ของวันนี้นะคะ เป็นคู่เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับสมุทรปราการซิตี้ เชียงใหม่ยูไนเต็ดแต้มสะสมมีเพียงแค่ 7 แต้ม แข่งทั้งหมด 19 นัด ชนะเพียง 1 เสมอ 4 แพ้ไป 14 นัด ลูกได้นะคะอยู่ที่ 15 ประตูและเสียไปทั้งหมด 40 ประตู ส่วนในทางสมุทรปราการซิตี้อยู่ในอันดับที่ 14 แต้มสะสมมี 17 แต้ม แข่งทั้งหมด 19 นัดเช่นกัน ชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 8 ได้บวก 18 ประตู และเสียไปทั้งหมด 24 ประตู สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม มาดูด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดกันก่อนนะคะ ไอตันซินวากลายเป็นอดีตกุนซือเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปแล้ว หลังเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้สุพรรณบุรี FC ไป 1-2 ไม่ชนะในไทยลีกเลยเป็นนัดที่ 14 โดยให้โค้ชสุรชัยจิรศรีโชติขัดตาทัพแทน เกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานทศพลลาเทศ แนวรับตัวหลักที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ 4 ใบ ส่วนเซอร์คิโอ มิดฟิลด์โควต้าเอเชียต้องเช็คความฟิตอีกครั้ง โดยจะได้ใช้กรกฎวิริยะอุดมศิริแบ็กซ้ายจอมเก่ามาเป็น 11 ตัวจริงแทน จะมีเอกนิษฐ์ปัญญาและบินโรชิบาเป็นคู่หูแนวรุกของทีมในนัดนี้ ส่วนความพร้อมของในด้านสมุทรปราการซิตี้ ยาสุชิ โยชิดะ กุนซือสมุทรปราการซิตี้ เกมล่าสุดบุกแพ้ทรูแบงคอกยูไนเต็ด 0-2 ในเกมนัดตกค้างเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง เกมนี้ค่อนข้างมีปัญหาในการจัดทัพอยู่นะคะ เควิน อินเกโซ มิดฟิลด์ทีมชาติฟิลิปปินส์ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ 4 ใบ ส่วนชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์กองหน้ากัปตันทีม มีปัญหาบาดเจ็บในเกมล่าสุดอยู่เช่นเดียวกับยูโตะโอโนะมิดฟิลด์ญี่ปุ่นยังต้องเช็คความพร้อมอีกเช่นเคยนะคะ โดยคู่หน้าเกมนี้จะเป็นซามูเอลโรซาและชาตรีรัตนวงศ์ที่จะลงเล่นในเกมนี้ค่ะ ส่วนความน่าจะเป็นของคู่นี้นะคะ เจเจมองว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดเขาก็ยังไม่ได้หมดหวังในการลุ้นหนีตกชั้น แต่ต้องพยายามชนะให้ได้มากที่สุดในถิ่น เกมนี้เจอกับสมุทรปราการ สมุทรปราการปีนี้ก็แผ่วลงไปเยอะเลยนะคะ หากไม่พลาดกันไปเองน่าจะยันเสมอได้และแบ่งแต้มกันไปได้อย่างน้อย และอาจจะมีโอกาสเป็นผู้ชนะได้มากกว่าค่ะสำหรับคู่นี้ ส่วนคู่ที่ 3 ของวันนี้นะคะ จะเป็นทางเชียงรายยูไนเต็ดพบกับชลบุรี FC เชียงรายยูไนเต็ดแต้มสะสมอยู่ที่ 30 แต้ม แข่งทั้งหมด 19 นัด ชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 7 ได้ 22 ประตู เสียไป 24 ประตู อยู่ในอันดับที่ 6 ส่วนทางชลบุรี FC อยู่ในอันดับที่ 3 แต้มสะสมอยู่ที่ 35 แต้ม แข่งทั้งหมด 19 นัดเช่นกัน ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 4 ได้ 37 ประตู เสียไป 21 ประตู ส่วนสถิติการพบกันทั้งหมดของทั้ง 2 ทีมนี้นะคะ พบกันทั้งหมด 18 นัด เชียงรายยูไนเต็ดชนะ 5 ชลบุรี FC ชนะไป 9 และเสมอแบ่งแต้มกันไป 4 นัดค่ะ มาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะคะ ด้านเชียงรายยูไนเต็ด เอเมอร์สัน เปไรล่า กุนซือลีโอเชียงรายยูไนเต็ด เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโปลิศเทโร FC 0-0 และทีมพวกเขานะคะยังไม่ชนะคู่แข่งมา 2 นัดติดต่อกันแล้ว เกมนี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานสลาวุธอินแป้น แข้งเกมรับที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ 4 ใบ ส่วนรายของคาโตะและซิโรจน์ ฉัตรทองยังต้องเช็คความฟิตอีกครั้ง โดยที่กำลังหลักอย่างวินเนอร์ เอลิเก้ เกตเตอร์สัน พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล ศิวากรเตียตระกูล รวมถึงฟิลิปเป้ยังมีชื่อลงเล่นในนัดนี้จ้า มาดูในด้านของชลบุรี FC กันบ้างนะคะ สะสมพบประเสริฐ กุนซือชลบุรี FC เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะการท่าเรือ FC 3-2 เกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานจูเนียร์นะคะ แนวรับทีมชาติของมาเลเซียที่ติดโทษแบน ส่วนกีดี้คันยุก เพชรเมเกอร์อิสราเอลที่ยังต้องเช็คความฟิตอีกครั้งนะคะ ส่วนคนอื่นๆนะคะ ก็ยังจะได้ลงเล่นเช่นเคยค่ะ และความน่าจะเป็นของคู่นี้นะคะ จากสถิติเก่าที่ผ่านมา เจเจมองว่าเชียงรายข่มมิดเลยทีเดียว จาก 7 นัดหลังสุดที่เจอกัน ชนะไป 6 และเสมอแบ่งแต้มกันไปเพียงแค่ 1 นัด ไม่เคยแพ้เลย นัดนี้ฉลามชลเสียเปรียบในสิ่งแวดล้อมหน่อย เกมนี้น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากเลยค่ะ และคู่สุดท้ายของวันนี้นะคะ จะเป็นสุพรรณบุรี FC เจอกับนครราชสีมามาด้า FC ทางสุพรรณบุรี FC อยู่ในอันดับที่ 13 แต้มสะสมทั้งหมด 19 แต้ม แข่งทั้งหมด 18 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 9 ได้ไป 20 ประตู เสียไป 26 ประตู ส่วนทางนครราชสีมานะคะ อยู่ในอันดับที่ 9 แต้มสะสมมีอยู่ 26 แต้ม แข่งทั้งหมด 19 นัด ชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 7 ได้ 22 ประตู และเสียไป 26 ประตู ส่วนสถิติการพบกันทั้งหมดของทั้ง 2 ทีมนี้นะคะ พบกันทั้งหมด 10 นัด สุพรรณบุรี FC ชนะไป 5 นัด และนครราชสีมาชนะไปเพียง 1 นัด เสมอแบ่งแต้มกันไปถึง 4 นัดเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสภาพความพร้อมของทางสุพรรณบุรี FC เกมล่าสุดบุกชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 2-1 เกมนี้ไม่มีนักเตะติดโทษแบนหรือบาดเจ็บเลย โดยเกมนี้จะได้วิลเลียม เอลิเก้ แนวรุกตัวทีเด็ด และลอสแซมมี่ คาราบูเอ กลับมาลงสนามเป็น 11 ตัวจริงอีกครั้ง ร่วมกับดานิโอ โดยที่แดนกลางยังมีสันติภาพ ราชนิยม และกิติศักดิ์ ที่จะคุมเกมไปด้วยค่ะ และในด้านของนครราชสีมา FC นะคะ ตอนนี้จะยังไม่มีโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น ที่ยังติดโทษแบน 2 นัด เกมล่าสุดเล่นในบ้านแพ้พีทีประจวบ FC 2-3 เกมนี้มีปัญหาในการจัดทัพหน่อยนะคะ เพราะว่าขาดทั้งชาลีครับ แนวรับอังกฤษที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงไล่ออกในเกมล่าสุด ส่วนเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว ติดโทษแบนด้วยการสะสมใบเหลืองครบ 4 ใบ เกมนี้ต้องใช้ณัฐพงษ์สายลียา ยืนเป็นแนวรับตัวหลัก ส่วน 3 ประสานตัวบนยังใช้อามาดูออสทาร่า ชิทาโร่ ชิมิสึ และคาวาเม เป็นลุ้นตัวลุ้นดาวโว ดาวซัลโวนะคะ ส่วนความน่าจะเป็นของคู่สุดท้ายนี้สุพรรณบุรี FC ยังอยู่ในพื้นที่ตกชั้น นัดนี้ในถิ่นต้องพยายามเอาชนะ และเมื่อดูจากสถิติเก่าที่พวกเขาทำได้ดีกว่าโคราชมา เกมนี้น่าจะออกมาเช่นนั้น ต้องซื้อใจแข้งเจ้าถิ่นไปดีกว่าค่ะสำหรับคู่นี้ สำหรับการวิเคราะห์บอลของวันนี้เจเจขอฝากไทยลีกไว้เพียงแค่ 4 คู่นะคะ ขอบคุณพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจเจมา ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ